สวัสดีครับผม นี่ก็ มะเขือยาวครับ มะเขือยาวสองหน่วย มาหั่นซอยเป็นชิ้นพอดีพอดี นี่เฮ็ดกินยามค่ำยามแลงมื้อนี้เนาะครับ ก็จะได้มาทุบหัวกระเทียม หัวกระเทียมกีบใหญ่ๆครับเนี่ย ก็จะมาหั่นซอยพริกเม็ดสุกครับ นี่ใส่พริกเม็ดสุกลงไป เพิ่มความเผ็ดขึ้นมา จัดจานจัดจานเนาะ นี่ก็ตั้งกระทะร้อนแล้วครับ
ซอยหมูก่อน
ได้เอาหมูสับลงไปรวนให้สุกจักหน่อยครับนี่
อืม
หมูสับครับ
รวนก่อนยังค่อย
ใส่น้ำเปล่าลงไปสักหน่อยนี่ก็จะได้บ่ติดกระทะเนาะให้น้ำก็ร้อน ก็เดือดข้นๆ ให้หมูสับนี่รวนสุกๆพอดีพอดีครับ รวนสุก สุกพอดีครับนี่ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่ลงไปนิดหน่อย ใส่ตามไปด้วยกระเทียมครับนี่หัวกระเทียม กับพริกสุกป่นลงไปน้ำครับนี่เจียวเจียวข้นๆ คั่วคั่วเข้าไปให้ได้กลิ่นหอมของ หัวกระเทียมกระเทียมทุบหั่นซอยเนาะกับพริกสุกหั่นซอยครับนี่ ใส่ไปพร้อมกันเลย ปรุงรสชาติครับ ใส่น้ำปลาเพิ่มความเค็มลงไป พอดีพอดี ตามไปด้วย น้ำมันหอย ใส่ลงไป ขยายรสชาติความแซ่บขึ้นมา โอ้ กลิ่นไอความร้อนตลบอบอวนได้กลิ่นหอมๆขึ้นมาแล้วครับ เพิ่มความหวานน้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อย มาใส่ตามด้วย มะเขือยาวหั่นซอยพอดีปากพอดีคำนี่ใส่ลงไปเลยเน้นผักเยอะๆผัดมะเขือยาว อืมผัดผัดคนๆให้เข้ากัน เดี๋ยวมะเขือยาวเนี่ยเขาก็สิหยอบเขาสิสลบหยอบลงครับเนี่ย โอ้เฮ็ดกินง่ายๆเนาะเมนูบ้านๆทำกินบ้านไหนก็แซ่บบ้านนั่นนะครับผม นี่ เคยกินมาแต่นมแต่นานเนาะนานๆมาเฮ็ดกินทีนี่ก็แซ่บนัวดีเนาะครับผม กับข้าวบ้านๆเนาะ กินอยู่ง่ายๆนี่แซ่บๆแบบบ้านๆนำกันครับผมมื้อนี้ครับ
อาจจะ
มะเขือเริ่ม สุกพอดีใส่ผงนัวขยายรสชาติความแซ่บขึ้นมา คนลงไปเลย
คือขาดเลย
นี่ทำง่ายๆบ่นานครับนี่แป๊บเดียวก็แล้วแล้วเนาะ
โอ้เอาน้ำมาใส่อีกเลย
นี่กำลังพอดีพอดีเลยครับ มาใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยหนึ่งฟอง
ใส่เดียวก็พอ
นี่จะได้นัวๆให้ไข่ เข้าไปผสมกันครับนี่ นี่ไข่ก็เริ่มผสมกันเข้ากะ ชิ้นมะเขือ ยาวหมูสามชั้นเครื่องปรุงจัดจ้านจัดจ้านพอดีพอดีเลยครับผม
แห้งโพดเด้ แห้งโพดเลยจ้ะ
อ่าโรยด้วยใบโหระพา
คนเลย
เพิ่มกลิ่นหอมของใบโหระพาครับ
คนคนเลย
โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาเลย เสร็จเรียบร้อยพร้อมอยู่พร้อมกินครับ มาจะได้มาตักกินตักชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟ คำแรกเลย อืมร้อนๆเลยครับ อืม ออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนกิน กินอยู่บ้านเฮ็ดกินอยู่บ้านก็แซ่บอยู่บ้าน กินอยู่ที่อื่นก็แซ่บที่อื่นน่ะ เนาะ ของแซ่บเนาะบ้านๆเนาะ อืมถ้าบ่แซ่บก็บ่ได้กินเนาะนี่มันต้องกินตามปากชอบ อือหือ แจ่มๆมา แซ่บๆนัวๆจัดจ้านจัดจ้านครับผมแนวกินมื้อนี้ ผัดมะเขือยาวหมูสับ ใส่ไข่ลงไปนำครับนี่ มามากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟนำกันครับผม